ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GIT Channel ว่าด้วยเรื่องจิตวิทยา หากคุณต้องการกำชัยชนะเหนือทุกคนที่คุณคุยด้วย คุณต้องรู้เรื่องนี้ นี่คือการสรุปหนังสือที่มีชื่อว่า 31 กฎภาษากายกำชัยชนะเหนือคู่เจรจา หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาทั้งหมด 16 บทด้วยกัน มาเริ่มที่บทที่ 1 เคล็ดลับสู่ความสำเร็จด้วยภาษากาย หัวข้อนี้เน้นถึงบทบาทของภาษากายในการเสริมสร้างความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการเจรจาและการสร้างความน่าเชื่อถือภาษากายสามารถบ่งบอกความมั่นใจหรือความไม่มั่นใจได้อย่างชัดเจน เช่น การยืนตัวตรง และสบตาจะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ การใช้มือประกอบคำพูด ช่วยเพิ่มความหนักแน่นของการสื่อสารข้อแนะนำในหัวข้อนี้ จึงครอบคลุมการฝึกใช้ภาษากายอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความประทับใจและเสริมสร้างการสื่อสาร 2. ศิลปะแห่งการสร้างความประทับใจ ความประทับใจแรกเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารหัวข้อนี้สอนวิธีใช้ภาษากายเพื่อสร้างความประทับใจแรกที่ดีโดยเน้นการแสดงออกที่เปิดเผย และเป็นมิตรเช่นการยิ้มอย่างจริงใจ จะทำให้คนที่พบเรารู้สึกถึงความเป็นมิตรการสบตาในจังหวะที่พอดีแสดงถึงความตั้งใจฟังและใส่ใจ ส่วนการยืนหรือการนั่งที่มีท่าทางมั่นคงจะเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีทำให้เราดูน่าเชื่อถือ และมีความน่าไว้วางใจ 3. ภาษากายในทางปฏิบัติ ภาษากายเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้ตัวหัวข้อนี้อธิบายถึงวิธีการนำภาษากายไปใช้ในสถานการณ์จริงเช่น การประชุมการสัมภาษณ์งานการสนทนากับครอบครัว และเพื่อนๆภาษากายที่ถูกต้องจะช่วยให้คนอื่นเข้าใจเราได้ดีขึ้น เช่น การใช้ท่าทางที่สง่างามขณะนำเสนอจะทำให้เราดูเป็นมืออาชีพการสบตาและยิ้มขณะพูดคุยกับเพื่อนและครอบครัวจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี 4. สิ่งที่เกิดขึ้นใน 4 นาที ช่วงเวลา 4 นาทีแรกของการพบปะกันมีผลต่อความรู้สึก และการตัดสินใจของผู้อื่นว่าพวกเขาจะรู้สึกดีกับเราหรือไม่หัวข้ออันนี้แนะนำเทคนิคการใช้ภาษากายในช่วงเวลาสั้นๆนี้เพื่อสร้างความประทับใจ เช่นการยิ้มตั้งแต่แรกพบจะสร้างความรู้สึกที่ดีการจับมือแบบมั่นคงแสดงถึงความจริงใจ และการสบตาช่วยเพิ่มความรู้สึกถึงความตั้งใจที่มีต่อคู่สนทนา 5. ความสำคัญของการเคารพตัวเอง การเคารพตัวเองเป็นพื้นฐานของการแสดงออกที่มีคุณภาพหัวข้อนี้เน้น ให้เราแสดงออกถึงความเคารพตนเองผ่านภาษากาย เช่นการยืนอย่างมั่นคงการสบตาอย่างแน่วแน่ และไม่หลบสายตาท่าทางเหล่านี้แสดงถึงการยอมรับตัวเอง และการให้เกียรติตัวเองการแสดงออกเช่นนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า เรามีความมั่นใจและน่าเชื่อถือ 6. เกิดความรักกับตัวเอง การรักและเคารพตนเองเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหัวข้อนี้อธิบายวิธีการใช้ภาษากายเพื่อแสดงออกถึงความรักและความเคารพตัวเองเช่นการยืนและนั่งในท่าทางที่ผ่อนคลายและสง่างามการยิ้มให้กับตัวเองในกระจกเป็นประจำหรือการโอบกอดตัวเองในยามที่ต้องการกำลังใจซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและดึงดูดพลังบวกจากผู้อื่น 7. การสร้างภาพพจน์ที่จะทำให้ผู้อื่นจดจำคุณ หัวข้อนี้พูดถึงวิธีการใช้ภาษากายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและน่าจดจำ โดยแนะนำให้เราสังเกตท่าทางที่คนอื่นใช้แล้วรู้สึกประทับใจเช่นการยิ้มที่เป็นธรรมชาติการใช้มือประกอบคำพูดอย่างเหมาะสม และการใช้ภาษากายที่สื่อถึงความมั่นใจและความอบอุ่นสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราถูกจดจำในทางที่ดี 8. กายวิภาคแห่งการเผชิญหน้า หัวข้อนี้เน้นการใช้ภาษากายในการเผชิญหน้าหรือการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาวิธีที่เรายืนการสบตาการวางแขนและขาจะมีผลต่อความรู้สึกของผู้อื่นว่า เรามีความมั่นคงและน่าเชื่อถือหรือไม่โดยแนะนำให้เรายืนหรือนั่งในท่าที่มั่นคงไม่ไขว้ขาเกินไปและสบตาอย่างเป็นธรรมชาติ 9. การเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิด ภาษากายที่แสดงถึงความใกล้ชิดและความไว้วางใจมีความสำคัญในการสื่อสาร ในบางสถานการณ์หัวข้อนี้อธิบายเทคนิคเช่นการเอียงตัวเข้าหาผู้อื่นในระยะใกล้การสัมผัสเบาๆเพื่อสร้างความรู้สึกอบอุ่นซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกไว้วางใจและเปิดใจกับเรา 10. พลังที่ซ่อนเร้นของการจับมือ การจับมือเป็นหนึ่งในภาษากายที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารการจับมือที่มั่นคงและมีจังหวะช่วยเพิ่มความประทับใจแรกได้อย่างดีหัวข้อนี้แนะนำวิธีการจับมือที่แสดงถึงความมั่นใจการสัมผัสที่สื่อถึงความเป็นมิตรและการใช้แรงพอดีในการจับมือเพื่อสร้างความรู้สึกที่ดี 11. การขายตัวเองที่ได้ผล ภาษากายสามารถเป็นเครื่องมือในการนำเสนอตนเองให้ผู้อื่นประทับใจหัวข้อนี้สอนวิธีใช้ภาษากายในการนำเสนอเช่นการยืนหรือนั่งที่สง่างามการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีจังหวะและการพูดคุยด้วยท่าทางที่สอดคล้องกับคำพูดสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพและน่าเชื่อถือ 12. สัญญาณแห่งความรัก หัวข้อนี้กล่าวถึงการแสดงออกทางภาษากายที่สื่อถึงความรักและความอบอุ่น เช่นการสบตาที่อ่อนโยน การสัมผัสที่อบอุ่น และการแสดงออกอย่างเป็นมิตรสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกถึงความใส่ใจและความห่วงใย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี 13. การแสดงอำนาจ ภาษากายสามารถสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำได้หัวข้อนี้ แนะนำการใช้ภาษากายเพื่อแสดงถึงความมั่นคง และอำนาจ เช่นการยืนอย่างมั่นคง การสบตาอย่างแน่วแน่ และการใช้ท่าทางที่สง่างาม ซึ่งจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกถึงความเป็นผู้นำในตัวเรา 14. อ่านผู้อื่นให้ถูกต้อง การอ่านภาษากายของผู้อื่น ช่วยให้เรารู้เท่าทันความรู้สึก และความคิดของพวกเขาหัวข้อนี้ แนะนำเทคนิคการอ่านสีหน้าท่าทาง และการเคลื่อนไหวของผู้อื่น เช่น การสังเกตการเคลื่อนไหวของตาการสังเกต การไขว้แขนหรือการยืน ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึก และปรับตัวในการสื่อสารได้ดีขึ้น 15 การแต่งกายที่นำไปสู่ความสำเร็จ นอกจากภาษากายแล้วการแต่งกายก็ส่งผลต่อการสร้างความประทับใจหัวข้อนี้ แนะนำการแต่งกายที่เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์เช่นการเลือกสี และสไตล์การแต่งกายที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยเสริมบุคลิกภาพ และทำให้ผู้อื่นมองว่า เรามีความพร้อมและน่าเชื่อถือ 16 รวมกฎแห่งความสำเร็จของการใช้ภาษากาย บทนี้สรุปกฎและหลักการสำคัญของการใช้ภาษากายเพื่อสร้างความสำเร็จในด้านต่างๆ ทั้งในการทำงานการสร้างความสัมพันธ์ และการพัฒนาตนเองโดยเน้นให้เราใช้ภาษากายอย่างเหมาะสม ในแต่ละสถานการณ์เช่นการสบตาการจับมือการยิ้ม และท่าทางที่สง่างามเพื่อสร้างความมั่นใจความน่าเชื่อถือ และภาพลักษณ์ที่ดีบทนี้ยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการฝึกฝนและปรับปรุงการใช้ภาษากายให้สอดคล้องกับบุคลิกของเรา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการสื่อสาร ขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดู หากชอบเรื่องราวแนวจิตวิทยา GIT Channel ว่าด้วยจิตวิทยา กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สั่งซื้อหนังสือได้ที่ลิงก์ใต้ description.